Here are the secrets to making this special dish.
รันทดใครจะรู้มาแม่ทำกับข้าวไม่อร่อย นี่คือฝันร้ายและการเอาตัวรอดของเด็กน้อยที่เกิดมาเป็นลูกของแม่ที่ทำอาหารไม่อร่อย แต่ยังชอบทำ skill การโกหกเลเวลตัน ความจริงนะมันเป็นสิ่งไม่ตาย แต่กูที่พูดนี่แหละจะตายเอา ชีวิตมันต้องเต็มไปด้วยความลับ วิชาเอาตัวรอดสอบตกไม่ได้เลย มีทักษะการทำอาหารที่สถานการณ์บังคับ ไม่ได้อยากทำกับข้าวเป็น แต่ชีวิตบังคับให้ต้องทำให้เป็น เข้าใจสัจธรรมของโลก เรากินเพื่อให้มีชีวิต ไม่ได้กินเพื่อมีความสุข ปอลอ ความรักแม่งก็ทำให้คนตกนรกได้เหมือนกันนะ